สวัสดีเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มีเหตุการณ์ข่าวสารในพม่ามานำเสนอ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกแล้วนะครับ หลังจากมีการสู้รบกันหลายสัปดาห์ติดนะครับ ระหว่าง RCSS กับ TNLA นะครับ หรือปลองนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าตะอางนะครับผม หลังจากที่มีการสู้รบกันไปมานะครับ วันนี้แอดมินมีคลิปเด็ดนะครับผมมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมได้รับฟังพร้อมกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นการเสียฐานของ RCSSA นะครับ ที่ดอยแห่งหนึ่งนะครับผมในรัฐฉานและฐานนั้นก็ได้แตกไปเป็นที่เรียบร้อย และก็มีการนะครับได้จับเฉลยศึกนะครับผมออกมาประกาศต่างๆนะครับผมและวันนี้แอดมินก็จะมาเปิดคลิปการสู้รบของ RCSS กับ TNLA นะครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
Mukula chao nong. Mukula chao ke.
โอ้ไปแล้วลงมาไปลงมาไปเลยดอกมาไปเฮ้ยดีตัวนี้ลงมาลงมาไม่สั่งลงมาเลยนี่คน
จับตุกนะ
นี่นะนี่นะ
นี่นี่นี่นะ
นี่นะนี่นะคนสุมานี่นะ
นี่นี่เอ้ย
เฮ้ยลงมาลงมาหนึ่ง
เลยฮะ สร้างนอ นั่งเลยพาพี่ไอ้
เลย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 
ขึ้นมาเลย
ดูนะดูนะอ่าสู้เอาเลยเอ้ยสู้ก็เอาสู้เอาเลยไปกับคนคนก่อนนะคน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 ก่อนนะ ก็ไปเอาไปชุบได้เสาบ้านสนาเอาแบ่งเสาบ้านนี่ก็ไปดักเล่ดาวเอาเอาแบ่งมาได้นะได้ได้ไปสั่งนี่เอาไปสิไปสิเลยดังนี่เขามีนะไปสั่งเออนี่ก็ไปก็ได้ก็เดินทิ้งชิ้นเหาะอ่านี่เป็นก็ไปไอ้ไอ้ดาวดูดาไปเชาะนี่ก็ไปดูเชาะนี่ก็เล่เลยนี่เราเสียบนพูนกลางเป็นนังเล่เลย
มาผ่านเยอะ
Udah mau kita sana sudah. Sudah di no. Sudah di no. Kong lagi sudah. Đâu mau mai bay. Cek om mau tahu mai. Oi oi oi, bay, sini.
Perlu perlu dah. มาอยู่ก็ได้ไปโลไอ้โอ้มอมอมอเลยสมุเลยสมุแลกแลกมาบลาดังมาบลาดัง Amu ni ong ya jung beri macam hok dah ni ting sana na dia. Apa saya ni oh dia le belum dekat nung ni dah macam dah dan jung apa ni yo. ฮอกแกฮอกแกดูยกระจำดับเอาลมมาที่โมเอาลมมาเลยถึงด้านนี่เยอะฮอกมาสันฮอกมาสันโมฮอกมาสันงอเยอะปุ้ยปุ้ยเลยครูกัน
อ่าตึกไม่กี่ยื้อกันเลยไง
เห็นไหมมาเลยเห็นไหมมาเลยลงเงี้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 ย
对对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 ，对对对，
เฮ้ยหยุดได้เลย
阿金，
อยู่อยู่อยู่ดิ
阿金我走。
เอาได้เฮ้ยอย่าไปยื้ออย่าไปยื้ออยู่อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยโลโลฮอกบาร์โยโลโลฮอกบาร์โยดอกกันเลยสิโยดิคนดอกกันเลยสิ
กามากินเลย
นี่มันวัดจอมใต้โก้ดูกันในนี่กว่าหรอกกว่าได้เยอะ ไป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 เยอะละเยอะเอ้ยมือมือมือพอดีนี่ยสักเกียนแบบบักโอเคนี่เยอะได้เลยเฮ้ยมันกูจะเจ้าเฮ้ยเน่ามานี่ มามา มวบแล้วมวบแล้วมา นั่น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  เออสไนบ้าบัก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 นี่ ชิงชิงชิง。